มาถึงอีกหนึ่งข่าวนะคะ เป็นภาพงานคอนเสิร์ตน้ำใจไทยช่อง สาม ที่จัดที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ มีศิลปินมาร่วมมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวข่าว สาม ด้วยนะคะ และที่พลาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือศิลปิน เอ เอฟ แน่นอนเลยค่ะ มีมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่พัชชา พี่หลิมวันทูทีโซ พี่นัทศักดาธรและน้องต้น เอ เอฟ แปด ค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะขึ้นไปวาดลวดลายบนเวทีกันบนคอนเสิร์ตเนี่ยอย่างสุดๆไปเลยค่ะท่านผู้ชม มีภาพมาให้ชมกันอยากเห็นแล้วใช่ไหมคะ อยากเห็นเหมือนกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆชาว Ozoning Fresh ทุกคนครับ วันนี้พวกเราศิลปินตัวแทนจาก เอ เอฟ True Fantasia นะครับ มาร่วมงานเวทีน้ำใจไทยที่จัดขึ้นโดยช่อง สาม นะครับ เพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอ่าวันนี้มีหลายหลายคนมาด้วยกัน ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เอาวาดก่อน
ครับก็
ไม่ต้องแย่งกันตอบครับ ไม่ต้องแย่งกันตอบ
ก็มามากันหลายคนครับ แต่ละดีใจครับ แต่ละศิลปินก็มีคนละคนละเพลงมาฝากกันครับสำหรับพวกเราวาดูดิโซนะ บางคนมีสองเพลงด้วยอ่าใช่สำหรับพวกเราวาดูดิโซนะก็มีเพลงที่ทำพิเศษเลยมามาฝากทุกคนนะครับชื่อเพลงว่าเหมือนกันเพลงอ่าช่วยประสบภัยช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับยังไงก็รอติดตามแล้วกัน
ต้องบอกว่าเป็นน้ำใจคนไทยจริงๆค่ะ วันนี้ชื่อน้ำใจไทยแล้วก็เจอผู้คนเยอะแยะมากมายก่ายกองจริง
มากมากมาก
ๆนะคะก็
ครับมาก
เห็นน้ำใจของคนไทยแบบนี้แล้วก็น่าจะรู้สึกดีกันทั่วหน้า
ใช่ครับ
พวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่ประสบภัยน้ำท่วมหรือว่าเอ่อออกไปช่วยเหลือนะ ก็อยากจะให้ทุกคนทำงี้ต่อไป
ค่ะ
เพื่อเราจะได้ผ่านวิกฤตนี้แล้วก็มีรอยยิ้มกลับมาเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับ
กังวลใจอะไรบ้างไหม ปลอดภัยดีหรือเปล่า ต้องการให้ฉันช่วยอะไรไหม